ยูเครนจำนนต่อหลักฐานสารภาพ อาวุธนาโต้สกัดระเบิดยักษ์ FAB-500 รัสเซียไม่ได้ โดนถล่มวันละ 20 ลูกจนอ่วม จากกรณีสื่อตะวันตกต่างออกมาเผยแพร่ข้อมูลถึงการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน โดยมีการระบุถึงการทำลายอาวุธที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงของรัสเซีย โดยอาวุธของสหรัฐอเมริกานั้น ทั้งนี้เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความวิเคราะห์ถึงกรณีดังกล่าว โดยชี้แจงให้เห็นว่าเป็นโฆษณาชวนเชื่อตามสไตล์ยูเครนที่เคยทำมาตลอดปีกว่า เพราะว่าช่วงเริ่มสงครามปี 2565 ในยูเครน เคยประโคมข่าว fake news ลือกันมาว่ามี Ghost of Kiev นักบินยูเครนรายเดียวสอยเครื่องบินรบรัสเซียเกือบ 40 ลำ พอถูกจับโป๊ะได้กองทัพอากาศยูเครนก็ออกมาอ้อมแอมยอมรับว่าเป็นแค่เรื่องแต่งขึ้นมาไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงกองทัพอากาศยูเครนเคยปล่อยคลิปปลอมจากเกมแอนิเมชันสงครามอาม่า 3 ว่าสอยเครื่องบินรบรัสเซียตกมากมาย ถึงขนาดคนไทยเชื่อ เอาคลิปมาประโคมข่าว สุดท้ายเจ้าของลิขสิทธิ์เกมออนไลน์ออกมายืนยันว่าเป็นภาพจากเกมของเขาจึงหน้าแตกกันทั้งโลกกองทัพยูเครนออกมาประกาศชัยชนะมาตลอด 1 ปี แต่ในความจริงยังยึดคืนดินแดน4แคว้นที่ทำประชามติแยกเอกราชไม่ได้เลยสักหมู่บ้านเดียว แถมยังเสียดินแดนเพิ่มทุกวัน และเอกสารหลุดเพนตากอนสหรัฐรายงานว่าสูญเสียกำลังพลและอาวุธจำนวนมากให้กับเครื่องบดเนื้อรัสเซีย ไม่นานมานี้โฆษกกองทัพอากาศยูเครนเคยออกมายอมรับว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้ระเบิดยักษ์ FAB-500 ธรรมดาดัดแปลงให้เป็นระเบิดร่อนความเร็วต่ำปล่อยใส่ราว 20 ลูกต่อวัน และยังไม่มีอาวุธนาโต้ชนิดใดสกัดระเบิดเหล่านี้ได้ จากหลักฐานภาพถ่ายซากระเบิดที่ยูเครนอ้างตรงส่วนหัวและจุดอื่นๆ ไม่ใช่ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกคินเซาแต่บางลูกมันคืออาวุธเทียมปูนปั้นพ่นสี แล้วติดสัญญาณหลอกเรดาร์ให้ยิงมาสกัดที่เป็นกลยุทธ์รัสเซียใช้เป็นประจำ เพื่อหาจุดพิกัดระบบต่อต้านอากาศยานนาโต้แล้วทำลายจรวดเทพทิ้ง แล้วยิงผสมกับระเบิดนำวิถีเจาะบังเกอร์เบต้า 500 ธรรมดาที่มีจุดต่างๆตรงกับซากอาวุธนี้ที่มีเส้นรอบวงเล็กกว่าคนมาก ดังนั้นจึงไม่ใช่ซากของขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคินเซาที่ขนาดใหญ่กว่าคนหลายเท่าตามที่ยูเครนและสหรัฐพยายามโฆษณาชวนเชื่อหลอกลวงชาวโลก ทั้งนี้เพื่อเบี่ยงเบนกลบเกลื่อนแก้หน้าเหตุร้ายจากนาโต้โดนถล่มบังเกอร์ใต้ดินที่แคว้นลวีฟจนนายทหารระดับสูงในศูนย์บัญชาการเป็นปุ๋ยไปราว 200 ราย หลักการคล้ายกับการจัดฉากยิงลูกโป่งบอลลูนและประเคนคดีพิลึกพิลั่นให้กับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ถ้าถูกจับได้ว่าโป๊ะแตกอีกแล้ว ก็จะหาประเด็นใหม่ๆมากลบเกลื่อน ถ้าจนแต้มจริงๆยูเครนก็จะอ้างว่าต้องขออาวุธดีๆจากนาโต้เพิ่มอีกเยอะๆ เพื่อเตรียมตัวมีกำหนดจะบุกใหญ่รัสเซีย ออกข่าวแบบนี้มาปีกว่านับครั้งไม่ถ้วนแล้ว สุดท้ายผู้มีอำนาจยูเครนก็เอาอาวุธนาโต้ส่งขายทั่วโลกฟอกเงินเข้ากระเป๋าแบ่งกันมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือน หรือว่า 35,000 ล้านบาทเหมือนเดิมแน่นอน